รานเรือน เชิญอารมณ์ แม่สวยสม แรง ดี ชมดอกไม้ สด ปรากฏสี หอมหวน ยุลยี หลายอย่างนึกถึง บุรุษสุดที่รัก ที่เขา สมัครหมายมัน แม้นมีสิ่งใด มากดดัน ก็ จะไม่หัน ไกลห่าง ใจ ผูกสมัคร ยังรักเสมอ โชคดี มีเธอ ร่วมทาง
อ๋อ
พอเห็นฟ้าหญิงมีความสุขเราก็ยิ้มตาม
นึกว่ามีความสุขอะไรแต่งตัวสวยทุกวันก็มีความรักนี่เอง
เอ๊ะคุยกันอยู่สองคนจะไม่เห็นฉันเลยไง
แกก็คุยกับแม่ซื้อไปพลางๆก่อน
คุยคนเดียวได้เหรอ
ทุกวันนี้หญิงเรวดีมีความสุขที่สุด มีคู่มั่น เจ้าพี่สนธยา เป็นผู้ชายที่ดีที่สุด ที่หญิงเรวดีได้เลือกแล้ว รอวันดีๆแม่นางสนม
เพคะ
แต่งองค์ทรงเครื่องให้หญิงสวยๆนะ
หม่อมฉันยินดีกับองค์หญิงด้วยนะเพคะ
ใช่เพคะ เมียเนื้อคู่ก็ขอให้มีเนื้อคู่ที่ดีๆนะเพคะ
ลงมาที่อุทยานหลวง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ช่วยกันเก็บดอกไม้ เอาไว้ร้อยพวงมาลัยถวายพระ พรุ่งนี้เนี่ยวันพระแล้ว
เพคะได้เลย
ช่วยกันเก็บดอกไม้ด้วยนะ
ท่านผู้ชมครับ
ได้เลยเพคะ
ได้เพคะ
เป็นเวลาเดียวกันที่
แก
นานอินตา
ดอกทะลุสีแดงเยอะแยะหรือแกจะไปเก็บดอกสีขาว
รับบทโดยพระเอก